อยู่นี่อีก มันต้องมีอีกแน่เลยปอให้
เก็บแล้ว
เก็บอีกอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยเก็บอีกแล้วจ้า เป็น
เต็มเลย
อุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ว่าสันเนียงแน่อุ้ย อุ้ย เอา อุ้ย
เต็มเลยอะแจ็ค
ใช่ใช่นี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 ่
นี่
อุ้ย
จะเน่าแล้ว
เมน ได้อีกแล้ว เอาอีกนี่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  อุ้ยแน่เนียงแน่อุ้ยสามพุ่นอ่ะ
เออเก็บมา
ว้าว
คิดว่าใช่ไหม
อุ้ยเห็ดกีตาร์ เห็ดอีหยังนี่
ที่ล้างแหล่มันบอก
ได้นะ แต่ว่ามันคือสกินได้อยู่ด้วยนี่
กินแล้ว
เออ โอ้ย
มันเน่าอ่ะ
คือดีแท้
มันเน่าอ่ะแจ๊ค
อุ้ยอันนี้อีก ใหญ่คัก อันนี้เห็ดมันปู เก็บเก็บเก็บอุ้ยทำไมมันเยอะแท้ นี่ นี่ อุ้ยทำไมมันก็น่ากินนะพี่ปอมันก็โอเคนะ
นี่
เยอะแยะเลยนี่
แม่
เก็บเห็ดมันปู
มันเน่าอ่ะลุง
อุ้ยอุ้ย นี่เห็ดเห็ด นี่
ตัดเลย
โอ้
จ๋าชอบเก็บ
แมนเอ้าคือบ่ฮู้ว่าเห็ดอันนี้มันกินได้อยู่ปะ เห็ดมันปูเด้อจ้านี่ โอ้ย อุ้ย
เออกลับไปมันได้เวลาแล้ว
ให้ไปนะเออใจนั่นเลยแหมทำไมมันดีแท้
มันจะอยู่เป็นฝูงนี่
เออมันจะอยู่เป็นฝูงเลยนี่
แต่มันดอกใหญ่มากเลยนะ
ในระหว่างที่รอเราก็เก็บเห็ดไปด้วยโอ้ยตายตายตาย เห็ดมันปูนะจ๊ะ เห็ดมันปู ใส่ถุงใส่ถุงกำลังเล็กๆก็มี เอาเก็บอันใหญ่โอ้เนี่ยนี่นี่นี่
เออนั่น
อันนี้จะเห็ดยูคาตัวเนี้ย
เห็ดหลังแหล่อารมณ์ชูเวีย
เมน อ๋อเหรอ
เอาเก็บมา
โอ้มันอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ
มันเยอะเลย
เออ
เยอะเป็นกระดอก
เมนไห วัวนี่สัตว์จึงทมเด้อนี่ วัวถ่ายใกล้ๆอุ้ย ยับ เออทมเมน
เก็บมา
เอาเก็บตัว
กิน
เอานี่อีก
ดูไปข้างล่าง
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น